เลขาธิการศอ.บต.ได้มีการเติมพลังนะคะมอบกำลังใจให้แก่ผู้พิการค่ะพร้อมกับหนุนเสริมให้ผู้พิการนะคะได้ใช้ศักยภาพดำเนินชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีภายใต้การสนับสนุนของทุกภาคส่วนอย่างเต็มความสามารถค่ะ ที่ห้องประชุมติงเชียงนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอ.บต.ได้เป็นประธานในการกล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้คนพิการภาคใต้เพื่อส่งเสริมให้คนพิการสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนมีความรู้เกี่ยวกับสิทธิและการจัดการบริการโดยรัฐนะคะเสริมพลังคนพิการระดับชุมชนให้เป็นผู้นำตนเองและเป็นผู้นำกลุ่มย่อยในชุมชนได้ค่ะ
โดยทางด้านของเลขาธิการสบตนะครับก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องในด้านการดูแลฟื้นฟูสมรรถภาพเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้พิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็มีคนพิการนะครับได้มีคนพิการทางด้านการเคลื่อนไหวทางการได้ยินและก็การมองเห็นนะครับรวมไปถึงผู้ปกครองของคนพิการทางด้านสติปัญญาทางด้านออทิสติกทางจิตและก็ผู้ดูแลคนพิการรวมไปถึงอาสาสมัครและก็จิตอาสาแกนนำเยาวชนในพื้นที่ครับได้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายเรื่องความเสมอภาคของคนพิการสิทธิของคนพิการตามหลักสากลสิทธิของคนพิการภายใต้กฎหมายไทยและได้ร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มด้วยครับ
ทั้งนี้นะคะจากสถิติก็พบว่าคนพิการภาคใต้ที่มีบัตรคนพิการนะคะอยู่ที่จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนและไม่ได้จำแนกแยกประเภทสถานภาพทางสังคมนะคะโดยเฉพาะคนพิการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีความซับซ้อนแตกต่างจากชาติพันธุ์ภาษาและในเชิงโครงสร้างจากนโยบายกฎระเบียบต่างๆที่ไม่เอื้ออำนวยความสะดวกต่อคนพิการที่พบในหลายรูปแบบค่ะ